สวัสดีครับ ผมสุพนัทนะครับจากบริษัทวังแดงอินดัสเตรียลซัพพลายนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดถึง part เครื่องเลื่อยนะครับของเรานะครับเป็น BEKAMAK 320 DGH นะครับ ก็พอดีมีลูกค้าของเรานะครับ เบิกอะไหล่เครื่องเลื่อยเข้ามานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น spare part นะครับมู่เลย์นะครับมู่เลย์ขับ นะครับ แล้วก็ จะมีแกนเกียร์ขับมู่เลย์นะครับ นะครับ ก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่สนใจเครื่องเลื่อยตัวนี้ครับได้มั่นใจว่าเรามี spare part รองรับทุกชิ้นนะครับ พร้อมบริการซ่อมหลังการขายนะครับ อย่างตัวอย่างของเครื่องนี้นะครับที่ลูกค้าเบิกอะไหล่เข้ามาเนี่ยครับเป็นเครื่องเลื่อยที่ซื้อจากเราไปเนี่ย5 ปีแล้วครับ ก็คืออยู่นอกระยะเวลาประกันแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมี part รับรองนะครับ แล้วก็มีบริการซ่อมถึงที่นะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าต้องยกเครื่องมาหรือเปล่านะครับ และสำหรับเครื่องอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่เครื่องBEKAMAK นะครับ เป็นเครื่องธรรมดาเป็นเครื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ จากทางญี่ปุ่นจีน หรือแม้แต่ทางยุโรปเนี่ยสามารถปรึกษาเข้ามาทางที่เราได้นะครับ ว่าเรามี part ไหมเรามีบริการซ่อมไหมนะครับ ทางเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ และยินดีให้บริการทุกๆเคสนะครับ ขอบคุณมากครับ